สวัสดีค่ะนักศึกษาใน part นี้นะคะ เรามาต่อกันที่ตัวอย่างการหาอนุพันธ์นะคะ แต่ว่าจะเน้นในส่วนของการใช้ทฤษฎีการหาอนุพันธ์ เรื่องของผลคูณแล้วก็ผลหารกันนะคะ มาดูที่ตัวอย่าง 2.16 ค่ะ ฟังก์ชันของอาจารย์นะคะ f(x) เท่ากับ x กำลังลบ2คูณด้วย4บวก 3x กำลังลบ2สังเกตว่าอาจารย์อ่านและมีคำว่าคูณกันอยู่นะคะเนี่ยค่ะมี2พจน์นี้คูณกันอยู่ อาจารย์จะเริ่มหาอนุพันธ์โดยใช้การคูณนะคะ ใช้การคูณเราเริ่มเขียนก่อนนะคะ อยากได้อนุพันธ์ก็คืออยากได้ f prime x อาจารย์จะดิฟในส่วนของ x ยกกำลังลบ2คูณด้วย4บวกด้วย 3x กำลังลบ2ขีดไว้ก่อนนิดนึงเนาะมีอะไรคูณกับอะไรบ้างก็คือ2พจน์นี้คูณกัน เพราะฉะนั้นตามที่เราเคยท่องสูตรไว้เนาะว่าถ้าเราอยากจะดิฟการคูณ ก็คือมีตัวหน้าคูณกับตัวหลังลักษณะแบบนี้ เราจะใช้สูตรก็คือหน้าคูณด้วยดิฟหลังบวกด้วยตัวหลังคูณด้วยดิฟตัวหน้า นี่คือสูตรของมันนะคะ ใครที่ยังท่องไม่ได้พยายามท่องให้ได้เนาะ เราเริ่มกันเลยนะคะณตอนนี้ตัวหน้าของเราคือ x กำลังลบ2พจน์ตัวหลังก็คือในตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ใส่ลงไปในสูตรเลย ใช้สูตรเลยก็จะเป็น x กำลังลบ2คูณด้วยดิฟ4บวกด้วย 3x กำลังลบ2นี่คือหน้าดิฟหลังนะคะ บวกด้วยตัวหลังก็คือ4บวก 3x กำลังลบ2คูณด้วยดิฟตัวหน้าก็คือคูณด้วยดิฟ x กำลังลบ2แบบนี้เห็นไหมคะ นี่คือการใส่สูตรเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มมาดิฟตัวไหนค่ะ ก็คือดิฟเนี่ยค่ะ ตัวที่อยู่หลังสัญลักษณ์ d by dx ส่วนตัวข้างหน้าเขียนเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะมาดูที่พจน์แรก อาจารย์ได้เป็น x กำลังลบ2แล้วก็จะดิฟตัวที่ไฮไลท์สีชมพูไว้นะคะ ดิฟ4บวก 3x กำลังลบ2ดิฟ4ได้0แล้วก็ดิฟ 3x กำลังลบ2ได้ลบ 6x กำลังลบ3เนี่ยค่ะไหมคะ ตัวหน้าเราเรียบร้อยแล้ว มาดูที่ตัวข้างหลังค่ะ ก็จะเป็น4บวกด้วย 3x กำลังลบ2แล้วเราก็จะดิฟในส่วนของที่ไฮไลท์สีชมพูนะคะ พจน์นี้ดิฟ x กำลังลบ2ก็ได้ลบ 2x กำลังลบ3เนี่ยค่ะ ดิฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยังไม่ต้องจัดรูปอะไรนะคะ ดิฟเรียบร้อยเอาแค่นี้ก่อน มาดูที่ตัวอย่าง 2.17 ค่ะ 2.17 เช่นเดิมนะอาจารย์อยากได้ f prime x ค่ะ เราจะดิฟอะไรดูที่โจทย์ก่อน โจทย์ของเรามี 2 วงเล็บด้วยกัน ก็คือวงเล็บแรกคูณกับวงเล็บที่ 2 เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมองว่านี่อาจารย์จะใช้เรื่องของกฎการคูณ เพราะฉะนั้นก็เริ่มเลยดิฟนะคะ เขียนก่อนแล้วกันนะคะ เราจะ diff 8x กำลัง 5 บวกลบด้วย 3x กำลัง 2 บวก 20 คูณด้วย 8x กำลัง 4 ลบ3 root x แบบนี้นะคะ เราเริ่มเลยนะคะ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า เพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็น 8x กำลัง 5 ลบ 3x กำลัง 2 บวก 20 นี่คือตัวหน้า คูณด้วย diff ตัวหลัง ตัวหลังก็คือ 8x กำลัง 4 ลบกับ3 root x นี่คือหน้า diff หลังนะคะ แล้วก็บวกด้วยตัวข้างหลังคือ 8x กำลัง 4 ลบ3 root x คูณด้วย diff ตัวหน้า diff ตัวหน้าก็คือ 8x กำลัง 5 ลบ 3x กำลัง 2 แล้วก็บวก 20 ไหมคะ ได้แบบนี้ พอฉันใส่ลงไปในสูตรเรียบร้อยแล้ว เหลือตรงไหนบ้างก็คือเนี่ยค่ะ ตรงที่อาจารย์ไฮไลท์สีเขียวนี่นะคะ นี่คือสิ่งที่หนูจะต้องทำการคำนวณเพิ่ม ตัวข้างหน้าเราจะเขียนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นได้เป็น 8x กำลัง 5 ลบ 3x กำลัง 2 บวกด้วย 20 อาจารย์จะเริ่ม diff ตัวที่ไฮไลท์สีเขียวไว้นะคะ เพราะฉะนั้นชัดเจนนะ diff 8x กำลัง 4 8 4 32 ก็ได้ 32x กำลัง 3 ลบด้วย3 root x ก็คือได้ 3 ส่วนด้วย2 root x โอเคนะคะ บวกกับพจน์ที่ 2 ค่ะ 8x กำลัง 4 ลบ3 root x เราจะ diff ตัวที่ไฮไลท์สีเขียวกันตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้น diff 8x กำลัง 5 ก็ได้ 40x กำลัง 4 ลบด้วย diff 3x กำลัง 2 ก็ได้ 6x แล้วก็ diff 20 ได้ 0 เนี่ยค่ะ diff เรียบร้อยแล้ว สังเกตได้ยังไงว่า diff เรียบร้อยก็คือไม่มีสัญลักษณ์ d by dx แบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นนี่ถือว่า diff เสร็จแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้จัดรูปสวยงาม อันนี้อาจารย์ขอให้เรา diff ได้ประมาณนี้ซะก่อนนะคะ นี่คือตัวอย่าง 2.17 นะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป 2.18 ค่ะ 2.18 ดูที่ฟังก์ชันเห็นไหมคะ มีการคูณกันด้วยกัน 2 พจน์นี้นะคะ คูณกัน 2 พจน์นี้ก็เลยอาจใช้เรื่องของกฎการคูณหรือทฤษฎีการคูณอาจารย์เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่ม diff เขียนก่อนนะคะ ตอนนี้มี x บวกด้วย 2 ส่วน x คูณกับ x กำลัง 2 ลบ 3 ตามทฤษฎีเลยนะคะ หน้า นี่หน้า คูณด้วย diff ตัวหลัง diff ตัวหลังคือ diff อะไร คือ diff x กำลัง 2 ลบ 3 นี่คือหน้า diff หลัง บวกด้วยตัวหลังก็คือ x กำลัง 2 ลบ 3 คูณด้วย diff ตัวหน้า diff ตัวหน้าก็คือ x บวกด้วย 2 ส่วน x นี่ค่ะ นี่เรียบร้อยตามสูตรแล้ว เหลือจะต้อง diff ตัวไหนนี่ค่ะ เราจะต้อง diff ตัวที่อาจารย์ไฮไลท์สีเขียวนี้นะคะ ตัวข้างหน้าเราเขียนเหมือนเดิมนะคะ ตัวข้างหน้าเราเหมือนเดิมก็คือเป็น x บวกด้วย 2 ส่วน x เริ่ม diff ที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้ diff x กำลัง2ก็ได้ 2x diff 3ได้ 0ไหมคะ แล้วก็บวกด้วยx กำลัง2ลบ3คูณกับ diff ที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้ค่ะ เราจะได้อะไรบ้าง diff ตัวแรก diff x ได้ 1 บวกด้วยตัวนี้นะคะ diff 2ส่วน x 2ส่วน x ถ้าจัดรูปใหม่มันคือ 2x กำลังลบ1เพราะฉะนั้น diff 2x กำลังลบ1ก็จะได้เป็นลบ 2x กำลังลบ2เนี่ยค่ะ diff เสร็จแล้วเรียบร้อย แค่ไม่จัดรูปนะคะเนี่ยเรา diff เสร็จแล้วเรียบร้อย โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นจาก 2 3 ตัวอย่างที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ 2.16 2.17 และ 2.18 2.18 เป็นตัวอย่างการใช้เรื่องของกฎผลคูณนะคะ หน้า diff หลังบวกด้วยหลัง diff หน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดู 2.19 เป็นเศษส่วนแบบนี้จัดรูปไม่ได้แล้ว อาจารย์จะใช้ทฤษฎีการคูณหรือกฎการคูณนะคะ กฎการคูณว่าอย่างไรโน้ตไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือ ถ้าเรามีตัวบนหารด้วยตัวล่างแบบนี้เนาะ ตามสูตรก็คือเป็นล่างคูณด้วย diff ตัวบน ลบด้วยตัวบน คูณด้วย diff ตัวล่าง แล้วก็ส่วนด้วยตัวล่างยกกำลังสอง อันนี้คือสูตรการหารของเราพยายามท่องจำให้ได้นะคะ ล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง ส่วนล่างกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราเริ่มทำการ diff กันนะคะ อันนี้ f prime x ของเรา ก็คือเราจะทำการ diff x ส่วนด้วย 300 ลบ x ตัวบนของเราก็คือ x นะคะ ตัวล่างก็คือ 300 ลบ x เพราะฉะนั้นอาจารย์เห็นแล้วเรียบร้อย อาจารย์จะใช้สูตรที่แรงไฮไลท์สีเหลืองไว้นะคะ ก็เลยได้เป็น 300 ลบ x นี่คือล่าง diff ตัวบนก็คือ diff x นะคะ นี่คือล่าง diff บน ลบตัวบนคือ x คูณด้วย diff ตัวล่างก็คือ diff 300 ลบกับ x ส่วนด้วยตัวข้างล่างก็คือ 300 ลบ x ยกกำลังสอง นี่ค่ะ ได้แบบนี้ โอเคนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ใส่สูตรลงไปแล้วเรียบร้อย เหลือต้อง diff อะไร อาจารย์ไฮไลท์นี่ค่ะ ส่วนของตัวที่อาจารย์ไฮไลท์สีชมพูคือตัวที่เราต้อง diff เพิ่ม ส่วนอื่นๆเขียนเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยได้เป็น 300 ลบ x diff x เทียบ x ได้อะไร ก็คือ diff x เทียบ x ก็จะได้ 1 ลบกับ x คูณด้วยตัวข้างหลังค่ะ diff 300ลบ x diff 300ได้ 0 diff x ได้ 1 เพราะฉะนั้นได้แบบนี้นะคะ เราก็เลยได้เป็น 300ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง นี่เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยคือ diff เสร็จแล้ว แต่บางคนบอกพอจะจัดรูปได้ขอจัดรูปนิดนึงนะ ก็เลยพจน์แรกค่ะ เอา 1 คูณเข้าไป เพราะฉะนั้นได้ 300 ลบกับ x ส่วนตัวข้างหลังค่ะ ตัวนี้เนาะ0 0 ลบกับ 1 ก็ได้ลบ 1 ลบ 1 คูณกับ x ก็ได้ลบ x ลบลบเป็นบวก เพราะฉะนั้นได้ก็เลยได้เป็นบวก x แบบนี้ แล้วก็ส่วนด้วย 300 ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง ได้แบบนี้ไหมคะ แล้วก็ตัวที่เราพอเห็นว่ามันตัดทอนกันได้เนี่ยเนาะหักลบกันได้ ก็คือลบ x กับ x ตัวนี้ แสดงว่าสิ่งที่เหลือก็จะเหลือแค่ 300 ส่วนด้วย 300 ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ นี่คือการใช้การหารขออีกสักข้อละกันนะคะ 2.20 เป็นเศษส่วนเช่นเดียวกัน จะใช้เรื่องของกฎผลหารหรือทฤษฎีการหารตัวนี้นะคะ ก็เริ่ม diff เลย ก็คือ 2 ส่วน diff 2 ส่วน x บวก 1 เพราะฉะนั้นตัวล่างตัวบนก็คือ 2 นะคะ ตัวล่างคือ x บวก 1 ตามสูตรนะ ล่าง diff บนก็คือ x บวก 1 คูณด้วย diff 2นะคะ ล่าง diff บนลบตัวบนก็คือ 2 คูณด้วย diff ตัวล่างก็คือ diff x บวก 1 แล้วก็ส่วนด้วยนะคะ ส่วนด้วยตัวล่างก็คือ x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังสอง นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วเราจะต้องทำอะไรต่อก็คือนี่ค่ะ จะต้อง diff ที่จานไฮไลท์สีเหลืองไว้ เพราะฉะนั้นเริ่ม diff เลยนะคะ x บวก 1 diff 2 ได้เท่าไหร่ diff 2 ได้ 0 นะคะ แล้วก็ลบด้วย 2 diff ตัวข้างหลังค่ะ ตัวนี้ diff x บวก 1 diff x บวก 1 ก็ได้ 1 diff 1 ได้ 0 แล้วก็ส่วนด้วย x ลบ 1 ยกกำลังสองแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะ หนูจะเห็นอะไรบ้าง ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะคะ 0 คูณกับอะไรก็ได้ 0 เพราะพจน์ข้างหน้าได้ 0 ไปแล้ว ลดพจน์ข้างหลังตรงนี้นะ 2 คูณ 1 ก็ได้ 2 สุดท้ายเหลือลบ 2 นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังสอง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับ 2.20 เพราะฉะนั้นในตัวอย่างใน part นี้นะคะ อาจารย์ทำให้ดูทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นส่วนของการใช้กฎผลคูณ แล้วก็ใช้กฎผลหาร เพราะฉะนั้นที่เหลือนักศึกษาลองไปฝึกนะคะ 2.21 จะไปจนถึง 2.24 ก็คือใช้การเรื่องของผลหาร มันลองไปทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยไว้ให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับ part นี้ค่ะ